สวัสดีครับ เปลี่ยนไส้กรองเมมเบรนครับ เปลี่ยนไส้กรองเมมเบรนตู้น้ำ RO นะครับ เปลี่ยนไส้กรองเมมเบรนตู้น้ำ RO นะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ รู้อย่างไรว่าต้องเปลี่ยนแล้วครับ ก็น้ำมันหมดถังครับ รุ่นนี้น้ำหมดถังไฟที่หน้าจอจะดับครับ สำหรับรุ่นใหม่ๆจะทำการออฟนะครับขึ้น OF นะครับอันนี้มันเล่นดับไปเฉยๆอันนี้เราจะตรวจน้ำในถังก่อนนะครับ ตัวไอ้ตู้นี้มาแล้ว11 ปีครับ เป็นตู้รุ่นเก่านะครับ เก่าแก่เลยครับ นี่น้ำหยดเห็นไหมครับ พอดีถ่ายย้อนไปหน่อยนะครับน้ำมันหยดลงมานะครับ ถ่าย ตีลังกาถ่ายหน่อยครับ น้ำมันหยดติ๋งติ๋งติ๋งนะครับน้ำมันก็เลยหมดไม่พอนะครับ เกิดจากไส้กรองเมมเบรนตันแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้มาสัก 2-3 ปีนะ นี่นะครับ อันนี้คือเมมเบรนนะครับ ที่ใส่นี่ก็คือขาวๆที่เห็นเนี่ยเป็นกระบอกเนี่ยเขาเรียก housing นะครับ ดีครับดีน้ำดีอยู่ข้างล่างครับน้ำเสียอยู่ข้างบนครับ เห็นไหมเขียนดอเด็กคือดีครับ ล่างสุดคือดีอันนี้คือน้ำเสียครับ อันนี้คือน้ำเสียอันนี้คือ flow ครับ flow ปล่อยน้ำทิ้งน้ำเสียทิ้งไปนะครับ ถ้า flow ตัวนี้ปล่อยน้ำเสียเยอะเอา flow เยอะๆหมายว่าปล่อยน้ำเสียเยอะๆน้ำดีก็จะได้น้อยนะครับ ถ้าเราปล่อยน้ำเสียน้อยๆน้ำดีก็ได้เยอะครับ อันนี้คือดีครับด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนคือเสียครับ มันจะมี2รูเห็นไหมครับ จะ2เดือยออกมาอันนี้คือน้ำดีน้ำดีเข้าถังครับ น้ำดีเข้าถังนะครับ ทีนี้เราก็จะดึงออกแล้วนะครับ สับไฟทิ้งดีกว่าครับ สับไฟทิ้งนะครับ มันจะตัด น้ำก็จะไม่มันจะตัดไฟทั้งหมดเลยครับ น้ำมันก็จะไม่สามารถไหลทิ้งได้นะครับเมื่อเราปิดไฟมันก็จะตัดระบบน้ำออกเลยนะครับ อันนี้คือที่เขียนไว้ดอเด็กคือดีนะครับ อันนี้เขียนว่าดอเด็กคือดีนะครับอันนี้คือเสียครับน้ำเสียจะออกทางนี้นะครับ ส่วนน้ำดีที่กรองแล้วจะออกมาทางช่องนี้นะครับ เราเอาน้ำดีอยู่ข้างล่างอันนี้คือดอเด็กก็ดีนะครับผมเขียนไว้นะครับ ส่วนอันนี้คือสอเสือเสียครับ อันนี้ก็ดอเด็กดีครับสอเสือเสียครับหมายความว่าน้ำดีจะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนคือน้ำเสียครับ ปล่อยน้ำเสียไปลงโฟลว์นะครับโฟลว์ที่เป็นกระบอกตะกี้นะครับที่บอก โฟลว์น้ำทิ้งน้ำเสียทิ้งครับ ตอนนี้เราก็หมุนออกครับอันนี้สังเกตได้ว่าใช้มือหมุนก็ออกนะครับเนื่องจากเวลาใส่ผมไม่ได้ใช้ ครีมล็อกให้แน่นนะครับใช้มือหมุนให้แน่นก็พอแล้วนะครับตึงๆมือก็พอแล้วครับ นอกถ้าหากว่าหมุนแล้วมันเกิดมีน้ำหยดก็ให้พันผ้าเทปนะครับ แบบนี้นะครับพันผ้าเทปเข้าไปอย่างนี้ครับ แต่อันไหนที่ว่ามันใช้ได้ก็ไม่ต้องพันครับ ส่วนใหญ่ไม่ต้องพันครับ เนื่องจากมันเป็นพลาสติกกับพลาสติกนะครับมันอัดกันแล้วมันก็จะแน่นนะครับ ส่วนด้านล่างที่ทำให้ดูตรงนี้นะครับมันไม่มีแรงดันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องพันอย่างนี้นะครับ นอกจากไม่อยู่จริงๆก็ต้องพันอย่างนี้นะครับพันผ้าเทปขาวเข้าไปครับ แต่นี่มันอยู่ครับไม่ต้องพันครับ เนื่องจากไม่มีแรงดันตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราจะต้องเอาอะไรนะครับ เอาตรงนี้ท่อน้ำดีนะครับที่จะไหลเข้าถังนะครับต้องเอาออกก่อนนะครับ เนื่องจากไส้กรองเมมเบรนมันมีฟอร์มาลีนนะครับเคลือบมาเพื่อให้คงสภาพนะครับ ดังนั้นเวลาใส่เราต้องใส่ถุงมือหรือใช้ครีมจับนะครับอย่าสัมผัสมือโดยตรงนะครับ แล้วเมื่อใส่เสร็จแล้วเราต้องเดนน้ำทิ้งนะครับปล่อยน้ำทิ้งไปประมาณ1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับ ตรงนี้ก็เราก็หมุนออกให้หมดนะครับ เปลี่ยนง่ายๆครับไม่ต้องเสียค่าเปลี่ยนนะครับเราเปลี่ยนเองได้ครับ ซื้อกระบอกเมมเบรนมานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หมุนออกมาเลยครับ ตรงนี้หมุนก็หมุนออกมาครับ ก็หมุนออกมาครับ หมุนออกแล้วนิดนึงครับ แล้วจากนั้นเราก็ดึงออกมาครับไอ้กระบอกนี้เขาเรียก housing นะครับ เมมเบรนจะอยู่ข้างในครับเป็นสีฟ้าๆนะครับ ดึงออกมาเปลี่ยนง่ายๆครับ เวลาเปลี่ยนอย่าไปสัมผัสไอ้นั่นโดยตรงนะครับ เพราะว่าเขาจะเคลือบมาสารฟอร์มาลีนครับเราก็ ทำการล้างเดี๋ยวก็ใช้เปิดให้ทำงานตามปกติมันก็จะล้างเป็นอัตโนมัตินะครับ อย่างน้อย1 ชั่วโมงครับ อันนี้คือไส้กรองนะไส้กรองเมมเบรนนะครับอุลตร้าเทคนะครับยี่ห้ออุลตร้าเทคนะครับ เห็นไหมก็จะเขียนว่าเมมเบรนแล้วก็เขียน150 GPD นะครับ150 GPD 150 GPD 2 หลอด2 หลอดนะครับ2แท่งนะครับ จะขับน้ำได้ 1,000 ลิตรครับ แท่งหนึ่ง150 GPD เนี่ยจะขับน้ำได้500 ลิตรต่อวันนะครับ2แท่งก็ 1,000 ลิตรต่อวันนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนเข้าไปครับ มันจะมีฟาร์มอะไรเห็นไหมครับต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าเขาเคลือบฟอร์มาลีนไว้นะครับ เมมเบรนเนี่ยนะครับ มีความ ละเอียดถึง 0.001 ไมครอนนะครับ เชื้อโรคนะครับแบคทีเรียนะครับหรือโลหะหนักนะครับไม่สามารถไหลผ่าน ไส้กรองเมมเบรนตัวนี้ไปได้นะครับดังนั้นน้ำที่ออกมาจึงสะอาดกินแล้วปลอดภัยมากครับ อันนี้เห็นไหมครับตันเลยครับเดี๋ยวดูนะครับดำปิดเลย เห็นไหมครับ ดำปิดให้ใช้ครีมดึงครับดำปิดเลยนะครับมันไม่ไหลแล้วมันหยดติ่งๆแล้วครับ มันหยดติ่งๆดึงออกมาครับ เสร็จแล้วดึงออกมาแล้วท่อ housing เนี่ยเอาไปล้างน้ำหน่อยนะครับ มันเลอะเอาน้ำฉีดๆแล้วก็ล้างหน่อยครับ เห็นไหมครับดำปิดเลยครับ ใช้มาหลายปีแล้วครับจนน้ำหยดแล้ว ออกแรงนิดนึงครับ ดึงออกมาครับ ใช้ครีมปากแหลมดึงออกมาครับ เห็นไหมครับเลอะนิดหน่อยเองครับเราก็ฉีดน้ำล้างๆหน่อยครับ เพื่อความสะอาด หรือจะคว่ำน้ำทิ้งแล้วก็ใส่ได้เลยครับเพราะเราเดี๋ยวก็ต้องเดนน้ำเราต้องเดนน้ำมันทิ้งอยู่แล้วนะครับเพื่อล้างฟอร์มาลีนนะครับ อันนี้ทำให้ดูแบบใช้ถุงมือเดี๋ยวจะมีแบบใช้ ครีมด้วยนะครับครีมดึงด้วยนะครับ ครีมดึงจะปลอดภัยกว่าใช้ถุงมือนะครับ เห็นไหมครับเพื่อฟอร์มาลีนนะครับห้ามจับนะครับเราใช้ถุงมือแล้วก็ใส่ลงไปครับ แล้วก็กดลงไป ปึ๊บเห็นไหมครับพอกดลงไป อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ตัดออกแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็ดึงออกมานะครับถุงมือช่วยไว้ไม่ให้โดนโดยตรงนะครับ หลังจากใส่เสร็จตรงนี้ครับให้ถอดถุงมือออกเลยครับอันนี้สังเกตดูไม่ได้ถอดครับเห็นไหมครับก็จับก็เลอะเทอะไปหมดเลยครับ อันนี้ผิดนะครับต้องรีบถอดถุงมือออกนะครับอย่าไปสัมผัสอย่างนี้นะครับ มันก็แฉะไปทั่วเลยครับ อันนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้ต้องถอดถุงมือเลยนะครับ อันนี้แต่เดี๋ยวจะมาทำอย่างครีมให้ดูนะครับใช้อย่างครีมดีกว่าครับมันจะไม่เผลอมาจับอย่างนี้นะครับ มันจะชัวร์ 100% แบบนี้ครับ เวลาบิดก็บิดให้ตึงมือก็พอแล้วครับ อันนี้คือจะโชว์วิธีทำนะครับใช้ครีมหนีบๆอย่างนี้นะครับ หนีบออกจากถุงนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้จะไม่เลอะเลยครับ มันจะเลอะที่ครีมนิดเดียวครับ มันจะเลอะที่ครีมนิดเดียวครับ แล้วก็แหย่เข้าไป เห็นไหมครับ มันจะไม่มีส่วนมือสัมผัสเลยครับ ปลอดภัยกว่าครับ เสร็จแล้วมันจะติดขอบยางใช่ไหมครับ เราก็ใช้ฝามันครับ ฝามันกดเข้าไป แทนมือกดนะครับ เราก็ใช้ฝาเนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับ ใช้ฝากดเข้าไปครับ กดเข้าไปได้ครับ ไม่เป็นไร นะครับ กดมันก็เข้าแล้วก็หมุนนะครับ หมุนก็ไม่ต้องตึงมากครับ มันมียางอยู่นะครับ เราหมุนตึงๆมือก็พอแล้วครับ มันก็ไม่ออกแล้วครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย นะครับ ใช้ครีมปากแหลมอย่างนี้นะครับ ไม่เลอะมือสบายๆ ทีนี้หลังจากใส่เสร็จก็เอาไปใส่ครับ ก็ใส่ตามขั้นตอนเดิมนะครับ เราก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมทุกประการนะครับ พอดีมันเสียกลางคืนนะครับ ผมก็เลยทำกลางคืนนะครับ น้ำหมดพอดีกลางคืน เห็นไหมครับ สอเสือเสียครับ ด้านบน นะนี่มีสองรู รูบนคือเสีย รูล่างคือดีครับ อันนี้คือโฟลครับที่บอก โฟลน้ำทิ้ง อันนี้คือของเสียนะครับ อันนี้คือเสีย เสีย เอาเสียใส่ก่อนครับ หมุนใส่เข้าไปครับ ไม่ต้องใช้ครีมอะไรมาล็อกให้แน่นนะครับ ใช้มือหมุนให้ตึงมือก็พอแล้วครับ เนื่องจากมันไม่มีแรงดันน้ำเลยนะครับ ตรงนี้ น้ำมันมาเบาๆนะครับ โอกาสรั่วไม่มีเลย อันนี้คือใส่เสียก่อนนะครับ เสียสองอันนะครับ อันนี้ แท่งเสียสายท่อเสียนะครับ อันนี้ ท่อน้ำทิ้งเสียน้ำที่โฟลน้ำทิ้งนะครับ อันนี้คือท่อน้ำดีนะครับน้ำดีก็ใส่ดีครับ อย่าใส่ผิดนะครับ ใส่ก็ต้องตั้งฉากนะครับ ถ้าไม่ตั้งฉากก็ปีนเกลียวนะครับ ปีนเกลียวไม่ได้นะครับ ปีนเกลียวน้ำจะรั่วครับ แล้วก็ให้บิดให้ตรงให้ตั้งฉากที่สุด ปรับ housing นะครับ ให้มันสอดรับกันนะครับ ให้ตั้งฉากนะครับ ถ้าตั้งฉากแล้วก็จะแน่นแล้วก็ไม่รั่วนะครับ ถ้าปีนเกลียวน้ำจะรั่วทันทีเลยนะครับ พลาสติกเหนียวมากครับ อันนี้ ตึงมือเห็นไหมครับแค่นี้ก็พอเลยครับ อยู่เลยครับ อย่าเอาครีมอะไรมางัดให้แน่นอีกนะครับ หมุนให้แน่นกว่านี้ไม่เอานะครับเอาแค่มือหมุนนะครับเวลาออกก็ใช้มือหมุนออกสบายๆครับ ทำให้ทำงานสบายๆ อันนี้ก็ใส่ข้างบนครับ ข้างบนเห็นไหมครับก็ไม่ได้ใส่ผ้าพันเทปผ้าเทปขาวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันรั่วจริงๆนะครับก็ต้องใส่ผ้าเทปขาวนะครับ เนื่องจากมันทำมาไม่แมทกันนะครับก็ต้องใส่แต่อันนี้มันแมทกันพอดี มันไม่ต้องใส่นะครับ ไขเข้าไป หมุนเข้าไปครับ หมุนแค่ที่คุณเห็นผมหมุนนะครับแค่นี้นะครับก็อยู่แล้วนะครับ ให้ตึงมือนะครับตึงมือพอเลยนะครับ ไม่ต้องไปแรงอะไรมันมากนะครับ ทำงานแบบสบายๆนะครับ ไม่หลุดนะครับ เห็นไหมครับตึงแค่นี้พอแล้วครับ หมุนมือหมุนไม่ไปนะครับก็พอแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้อย่า ต้องปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เปิดไฟเข้ามาครับให้ปั๊มมันอัดออกมานะครับปั๊ม300 GPD นะครับปั๊มเอา300 GPD นะครับอันนี้ผมใช้เด้งหยวนนะครับ ยี่ห้อเด้งหยวนพอดีเปลี่ยนใหม่พอดีเลย อัดออกมาเลยครับอัดออกมาครับ เพื่อล้างฟอร์มาลีนออกให้หมดนะครับต้องประมาณอย่างน้อย1ชั่วโมงนะครับ อย่างน้อยๆต้อง1ชั่วโมงนะครับ ตั้งเวลาไว้เลยนะครับ อันนี้อย่าลืมอย่าใส่นะครับอย่าใส่โดยเด็ดขาดนะครับเพราะยังมีฟอร์มาลีนในขั้นตอนแรกนะครับ แต่ต้องดูว่าถอดหรือยังนะครับไม่ใช่ปล่อยเข้าไปนะครับ มันยังไม่ดีนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่พลาดนะครับปล่อยต้องตรวจให้ดีนะครับแต่ก่อนเปิดไฟนะครับ สับสวิตช์ขึ้นไปให้มันทำงานครับ ทำงานแล้วนะครับ เวลาทำงานครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่นะครับไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าในเมมเบรนมันแห้งนะครับ ต้องรอสักพักหนึ่งนะครับน้ำจึงจะพุ่งออกมานะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเสียนะครับต้องรอนิดนึงเห็นไหมครับน้ำยังไม่ออกเลยครับ ให้มันปั๊มมันทำงานไปพักหนึ่งครับ เนื่องจากความละเอียดมันสูงนะครับ 0.001 ไมครอนนะครับ แบคทีเรียยังผ่านมันไม่ได้เชื้อโรคยังผ่านไม่ได้เลยนะครับ มาแล้วครับ น้ำมาแล้วครับ ไหลแล้ว ไหลแล้วไหลแล้วนะครับไหลแล้วนะครับ น้ำไหลอย่างนี้นะครับ เหมือนฉี่เด็กนะครับระดับฉี่เด็ก มีกระตุกกระตุกหน่อยครับเนื่องจากเป็นครั้งแรกนะครับที่ผ่านเมมเบรนอันนี้ขับฟอร์มาลีนออกก่อนนะครับ1 ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยที่สุดต้อง1 ชั่วโมงนะครับ น้ำไหลระดับนี้นะครับ ได้ 1,000 ลิตรต่อวันนะครับ น้ำที่เห็นกำลังไหลอยู่ขณะนี้นะครับถ้าระดับนี้ได้ 1,000 ลิตรต่อวันนะครับ หมายความว่าไหลตลอดเวลานะครับ24 ชั่วโมงนะครับ ไหลอย่างนี้24 ชั่วโมงได้ 1,000 ลิตรครับ ให้มันไหลอย่างนี้นะครับอย่างน้อยๆ1 ชั่วโมงครับ เพราะมันจะมีฟอร์มาลีนอยู่นะช่วงแรก ล้างสารออกอ่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในการรับประทานน้ำนะครับ ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปของผมนี่ตอนนี้พอดีผมตั้งเวลาไว้เลยกลายเป็น2 ชั่วโมงนะครับ ของผมเอา2 ชั่วโมงเลย อันนี้2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วครับ2 ชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยครับ2 ชั่วโมงผมก็มา ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ใส่เข้าไปอย่างเดิมก็จบแล้วครับ ตรวจดูว่ามีรั่วไหมครับไม่รั่วเลยไหมใช้มือหมุนเฉยๆนะ แค่ตึงมือก็ใช้ได้เลยครับเห็นไหมไม่มีรั่วนะครับ เมื่อตรวจดูแล้วไม่รั่วก็เป็นอันว่าผ่านครับ ถ้ารั่วก็หมุนอีกนิดนึงนะครับมือหมุนอีกนิดนึงหรือถ้าเอาไม่อยู่จริงๆก็เอาผ้าเทปพันครับ เนื่องจากอาจจะไม่แมทกันนะครับ เห็นไหมครับน้ำไหลระดับนี้นะครับ 1,000 ลิตรต่อวันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปที่ในถังนะครับ ก็เสียบเข้าไปในถังนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนก็จบแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนไส้เมมเบรนนั้นง่ายมากครับ หวังว่าทุกท่านคงจะเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าดูไม่เข้าใจก็ดูใหม่ครับ อันนี้จริงๆก็หมุนพอตึงๆมือก็พอนะครับไม่ต้องหมุนมากนะครับเดี๋ยวที่ทำไว้มันจะหลุดนะครับ มันไม่แข็งแรงครับเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับบทนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ